ผู้ชมครับผมเนี่ยต้องบอกว่าแปลกใจนะฮะที่ได้พูดคุยกับพี่ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ใน Pop Issue นะฮะกับภาพเอ่อขออภัยเป็นละครเวทีเรื่องบางละเมิดเชื่อไหมครับว่าหนึ่งผู้กำกับแสดงเองแสดงเองไม่เท่าไหร่ละครเวทีเรื่องนี้มีหนึ่งนักแสดงเท่านั้นน่าสนใจทีเดียวครับมาพูดคุยเขาเลยดีกว่าเนาะกับพี่ก๊อฟแล้วก็พี่แก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณครับ
ครับผม
ละครเวทีครับนักแสดงคนเดียวครับ
ฮะ
ทั้งเรื่องครับ
ครับเขียนบทเอง
เรื่องนี้
เออ
กำกับเอง
เออ
นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่
ไฟทำเองแสงทำเองเสียงทำเองฉากทำเอง
ใส่ไป
<laughs> ไม่ไม่ถึง
ไม่
ไม่ใช่
ขนาดนั้น
ไม่ ไม่
ใจเย็น
ยังต้องมีทีมงานนะคะพวกนั้น
นะฮะ ครับผม
ครับผม
ที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะพี่ก๊อฟครับสำหรับบางละเมิด
อืม
ค่ะเอ่อก็ด้วยความที่เราเริ่มจากเรื่องที่เราอยากจะพูดก่อน แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าทำทำคนเดียวค่อนข้างง่าย
อือฮึ
อืม
กว่าในในตอนเริ่มต้น
ครับ
ครับผม
ค่ะ คือจริงๆแล้วก๊อฟเป็นนักแสดงมาก่อนใช่ไหมคะทำละครเวทีกับกลุ่มที่ชื่อว่า
อือฮึอืม
B Floor
ครับ
ครับผม
Theater ค่ะ อ่าแต่ว่าพอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากลุกขึ้นมาทำงานของตัวเองเนี่ยเราอยากจะเริ่มจากเรื่องที่แบบเราสนใจมากที่สุด
นะฮะ
แล้วก็ไม่ไม่ลำบากจนเกินไปนักในการจะควบคุม production เราก็เลยเลือกที่จะแบบแสดงคนเดียวเพราะเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับ
แต่เราเพิ่มการเขียนบทแล้วก็ออกแบบการแสดงด้วยตัวเองไปด้วย
อื
ใช่ค่ะ
ม
เคยมีละครเวทีเรื่องอื่นๆที่มีนักแสดงเพียงแค่คนเดียวแบบนี้ไหม
เยอะมากเลย
เยอะ
เยอะใช่ไหม
นะ
อืมอืม
เยอะมากเลยค่ะ
แสดงว่าผมโลกแคบดิพี่
เหมือนฉันเลย
งั้นต้องไปดูแล้วล่ะ
ต้องไปดูใช่ไหมมาเปิดโลกตัวเองซะหน่อยใช่ไหม
งั้นต้องไปดูแล้วล่ะ ใช
อืม
ผู้ชมที่สง่สัย
อืม
ว่าอาจจะแบบเป็นเหมือนผมว่าแบบละครเวทีที่เล่นคนเดียวเป็นยังไง
อืม
บางละเมิดไม่ควรพลาดเนาะ
เออ
ไม่ควรอย่างมาก
ไม่ควรอย่างมาก
เออ
<laughs> เรา
ไม่ควรพลาดทุก
เออ
มาเพื่อ
ไม่ควรอย่าง
อารมณ์ก็
สิ่งนี้
ประการ
มากนะฮะ
มาด้วย
เรามาเพื่อสิ่งนี้
บางละเมิดเมื่อกี้พี่ก็บอกแล้วว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่เข้าใจง่ายเกี่ยวกับอะไรฮะเออ
เอาแค่ชื่อก่อนขอแค่ชื่อเรื่องก่อนบางละเมิดคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อเราเอามาจากคำว่าบางในภาษาไทยบางเนี่ย
ครับ
คนไทยจะคุ้นกับบาง มันเป็นสถานที่เช่น
เหมือน
บาง
บางแค
เป็นสถานที่ใช
แสน
เออ บาง
บางอ๋อ
่
แสน
บางรัก
ฮะ
ใช่ใช่ใช่บาง
ฮะ
เออ
ซ่อน บางซื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเหมือนลักษณะเป็นสถานที่นั้นๆอย่าง
เราเออ
บางกะโล
นี้
อืม
ไม่เกี่ยว
อืม
ไม่
บางก็
อันนั้นบางอันนั้นบาง
เกี่ยวอันนั้นวัง
ขอบพระคุณ
<laughs> เออ
อ่ะกลับมาที่เรื่อง
โอ้เคลียร์มากเลยอ่ะ
บางละเมิด
เรื่องบางละเมิด
ครับผม
อืม ส่วนคำว่าละเมิดน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วว่ามันโดยความหมายในตัวของมัน
ฮะ อ่
ครับผม
นะคะเราก็เลยเอาสองคำเนี้ยมาผสมกันแปลว่าสถานที่ที่เรารู้สึกว่ามันมีการละเมิดเกิดขึ้น
า ครับ
ไม่ว่าจะทั้งเราไปละเมิดคนอื่น หรือคนอื่นมาละเมิดเรา
อืม อื
ใช่ค่ะ
อืม
มนะฮะ
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นละครเวทีเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะถือว่าศาสตร์ละครเวทีเนี่ยจริงๆมันเป็นศาสตร์ที่ยากพอสมควรอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
นั่นสิครับ
ฮะ และการถ่ายทอดบางละเมิดที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่าย
อืม
มันเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าถามก๊อฟซึ่งแบบว่าอยู่กับละครเวทีมาตลอดเนี่ย
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่คำว่ายากแต่มันเหมือนกับคำว่าเอ่อ เป็นสิ่งที่เราชอบทำสนุกในการจะทำเหมือนคนที่แบบขายก๋วยเตี๋ยวเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
ครับ
อืม
เขาก็จะรู้สึกว่าลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ยากเลย แต่ถ้าเป็นเราซึ่งไม่เคยลวกก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเราไปลวกเราก็จะรู้สึกว่ามันยากกว่ามันจะอร่อย
อ่า
เธอเธอทะทะไปหมดเลย
อ่าอ่า เออเออ
อะไรอะไร
อะไรอย่างนี้
เออ
แบบนี้ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าเอองานไหนๆหรืออาชีพไหนๆถ้าเราไม่คุ้นเคยเราอาจจะรู้สึกว่ายากแต่ถ้าเราได้ลองสัมผัสแล้วอาจจะเริ่มจากการเป็นคนดู
ครับ อืม ครับ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมันมีเรื่องแรกแล้วก็จะมีเรื่องต่อไปตามมาตามมาเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับมัน
เออเออ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วมันง่ายกว่าจริงไหมพี่กอฟกับการทำงานคนเดียวแบบนี้
ไม่ง่ายเลยยากมากคิด
นั่นสิครับ
รีบรีบ
ผิดนี่คือการนี่คือการคิดผิดอย่างมาก
นั่นไงครับ
เออ
ความจริงฉันน่าจะกำกับแล้วให้คนอื่นมาเล่น
เหลือแต่จัดไฟ
เออ เป็นยังไงมันยากตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เออ
มันยากเพราะเราไม่เห็นภาพรวมอะค่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
อืม
ใช
คือเราเล่น่
อ่าฮะใช่เออเราเล่น
คือเขียนบทเสร็จใช่ป่ะเราก็ลองซ้อมพอเราซ้อมเสร็จเราก็ลองใครช่วยบอกทีว่ามันโอเค
แล้วใครจะดู
เออเออ
หรือยัง
ยังไง
ว่ามันโอเคแล้วยังมันต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่า
แล้วคุณผู้ชมล่ะอยู่
ใช่
อย่างนี้เออ
ที่ไหนอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะเอ่อเราควรจะมีผู้ช่วย
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเราก็มีแต่ว่าในตอนแรกที่เรายังงมงมคือซ้อมกับมันอยู่เนี่ยมันก็จะแบบว่าลำบากนิดนึงในการที่จะมองเห็นภาพรวม
อืม ครับ อืม
ถ้าเราแบบว่าเป็นผู้กำกับอย่างเดียวแล้วเรามีนักแสดงเราก็จะได้เห็นเลยว่าอ๋อคนนี้ทำแล้วแบบเราโอเคไหมแก้เลยแต่อันเนี้ยคือเราต้องซ้อมด้วยตัวเองไปก่อน
อ่าฮะอืม ครับ
แล้วเราจะมีเราจะมีทีมเรามีทีมที่แบบว่าเป็นที่ปรึกษาของเราซึ่งก็คือเป็นพี่ๆในกลุ่มละคร B-Floor เนี่ยแหละค่ะ
อืมครับผม
อืม
เขาจะช่วยมาดูให้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยปรับตรงนี้ไหมหรืออะไรเงี้ยแทน
ครับ
อ่าฮะ
เหมือนแทนกล้องวิดีโออะค่ะ
อืมอืมช่วยกัน
อืมมาช่วยให้ feedback กับเรา
เออใช่ใช่มาช่วย
อืม
เนาะ
ให้ feedback กับเรา
ใช่ใช่
อืม
แต่ถึงแม้ว่าจะแสดงคนเดียวแบบนี้ แต่ผมเชื่อว่า character ในบางละเมิดเนี่ย คงไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
เก่งมากเลยแม้จะ
เห็นไหม
เออ
ยังไม่ได้ดู
ผมยังไม่ได้ดูนะ
ครับผม
ผมยังไม่ได้ดู
เออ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 
เป็นการสันนิษฐาน
สันนิษฐานเอา
เออ
เออ
ผมว่า
ใช่
เออ
ลองวิเคราะห์
ใช่
ฮะ
ดูใช่ไหม
เออ
หลักๆเป็นเราเพราะว่ามันเหมือนเป็น
อืม
statement ที่เราพูดออกไปเพราะว่า
ครับ
อืม
มันเป็นงานโซโล่ใช่ไหมคะแต่ว่าเรามีแทรกการเป็นตัวละครอื่นๆเพื่อ
อือหือ
อ่าฮะ
อืม
อรรถรสมีเหมือนกันมีเหมือนกันแก้วได้
อือหืออือหืออือหือ
อืม
ดูแล้วแก้วก็จะรู้ว่ามันมี
อ๋อ
เป็นยังไง
หลาย
ใช่
พี่แก้ว
ตัวอยู่ใช่
เป็นยัง
ใน
ไหม
ไงฮะ
ฐานะคนดู
อ๋อหอ
ไม่ลงไปช่วยเขาเล่นกันด้วย
โอ้โห ตัวสั่นมากตัวสีตัวสั่นมากคืออย่างนี้ดีกว่าต้องบอกว่าบางทีบางคนก็จะกลัวเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยจะดูเข้าใจไหม
อืม นั่น
อืม
จะดูแล้วเนาะจะดูแล้วแบบเฮ้ยจะ
สิครับ
get ถึง message จริงๆไหมอะไรเงี้ยบอกเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูง่ายมากเพราะพี่กอบเต็มมาก
เออ ครับ อืม
มาเต็มทุก character
เต็มเรื่อง
เจนประมาณอารมณ์เต็มอารมณ์เต็มแล้วก็แบบคือไม่ได้ดูยาก
อารมณ์เต็มครับผม
ฮะครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องมันดูยากเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของแบบเนาะในชีวิตประจำวันจริงๆในชีวิตประจำวันมากๆว่าแบบเฮ้ยเราเราละเมิดอะไรกองเซ็นเซอร์ละเมิดใครอย่างไร
มากๆเลยจริงๆ
อ๋อ
เออซุปเปอร์เซย่าเซ็นเซอร์นมเออ
อ๋ออ๋อ เออเอออ๋อ
แต่มีฉากจูบในละครอื่นๆโอ้
เออเออเออ
เออ
เห็นไหมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากแต่ว่าเราเราแค่ใช่เราแค่แบบแสดงออกมาว่าจริงๆแล้วว่าเราละเมิดใคร
เออใช่
อืม
แล้วใครละเมิดเราหรือเปล่าเออ
อืม
เฮ้ยน่า
อย่างนี้
จริงๆมันเป็นเรื่องที่อยู่กับเราทุกคนอยู่
สนใจ
เย่
แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นเหมือนการตั้งคำถามมากกว่านะ
นะ
อ่าฮะ
เราก็จะไม่ได้มีคำตอบให้ให้ในตอนท้าย
อืม ใช
อ่าฮะ
่จดเปิด
เนื่องจากว่าอยากรู้เหมือนกันว่าพอคุณดูจบแล้วเนี่ยคุณมีความคิดเห็นอย่างไร
เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ คนได้ไปแตกต่างกัน
อ๋อ
เฮ้ยใช่
ใช
ประ
่
ถูกต้องใช่
กอบกับประสบการณ์แต่ละคนเนาะ
ตีความหมายแตกต่างกันใช่ประสบการณ์
เรื่องการละเมิด
เออ
บางคนเขาอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ว่าเนี่ย
แตกต่างกัน
เขากำลังถูกละเมิดเขารู้สึกว่าเขาโอเคเขาก็ไม่ได้ถูกลิดรอนอะไร
อือฮึ
อ๋อ
ก็ให้ดูเท่านี้ก็โอเคอะไรอย่าง
อืม ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี้บางคนมีมีมีคิดอย่างนี้ไง
ใช
ครับ
แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราก็เลย
่
อืม
อืม
อยากคุยกับคนที่เขาเขาเขาคิด
อืม
เขา
ต่างจากเราว่าเป็น
อืม
เฮ้ยมันต้องไป
ยังไง
น่าสนใจมาก
ดูอ่ะเออเป็นเรื่องเป็นเป็นอะไรที่ต้องไปเราต้องไปค้นหากับมันแล้วต้องไป
เออ
อืม
ทำความเข้าใจแล้วไปตีความกับมันด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
พี่กอฟใช้เวลาในการเตรียมตัว
อืม อืม
ตั้งแต่เริ่มสร้างจนถึงตอนนี้เนี่ยนานแค่ไหน
อืม ถ้าจริงๆอันนี้เป็น
บางละเมิด
restage นะคะคือแปล
ครับ
อืม
ว่ามันเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ
เคยเล่มแล้ว
อืม
สองปีที่แล้วค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็คราวนี้เอากลับมาทำใหม่เพราะฉะนั้นก็คือระยะเวลาในการทำงานจะสั้นกว่าในใน
ครั้ง
ครั้ง
เมื่อสองปี
แรก
แรกอืม
ที่แล้วครั้ง
อืม
ครับผม
นี้ใช้เวลาถ้ารวมพัฒนาบทใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเอ่อเดือนหนึ่ง
อืม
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 ใช่
เพื่อให้มัน
มีการพัฒนาบทด้วย
เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ปรับ ถูกต้อง
มากขึ้น
อืมครับ
อืม
ใช่ใช่
ผม
อืมนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืมฮึอืมฮึ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเอ่ออยากจะให้ไปดูกัน
ครับ
นะฮะหลายคนไปดูอาจจะสะดุ้งสะเทือนบ้างอะไรบ้าง
อ่าฮะ
นะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่การมาเป็นละครเวทีที่มาเล่นหลายคนแล้วทะเลาะหรือว่าโต้ตอบกันอะไรอย่างนี้
<laughs> มีการส่งส่งอารมณ์กันแบบนั้นอืม
ตัวละครเดียวสามารถที่จะถ่ายทอดให้เรารับรู้ได้ว่ากำลังถ่ายทอดเรื่องอะไรอยู่สื่อสารอะไรอยู่อย่างนี้นะฮะ
อืม เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนสนใจแล้ว
อืม
จะสามารถชมได้อะไรยังไงบ้างดีครับพี่
เออ
อืมที่ไหนฮะ
แก้ว
มีข่าวดีด้วย
อ๋อมีข่าวดีด้วย
โอ้ my god อีกแล้ว
ครับผม <laughs>
<laughs> เรามีเรามีบัตรพิเศษค่ะ
ครับ
ครับผม
ใช่
เออ
ห้ารางวัลสำหรับรายการ APOP
นี
อ๋อห้ารางวัลสำหรับ
่คุณจะได้นั่งที่
อ๋อ
APOP
บันได
ฮะ
เออที่
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน
เป็นมุมเป็นมุม
นั่งทำไมบันได
เออ
ที่ดีที่สุด
ใช่ใช่
พูดเป็นเล่น
เป็น
จริงเหรอ
จริง
มุมที่ดีที่สุด
ฮะ
จริง
อ๋อ
เหรอ
เรื่องนี้มันจะไม่ได้เป็นการจัด
เออ
ไม่ได้เป็น
ที่นั่งแบบลงละครแบบเป็น
stage อะไรขนาด
ใช
stage stage stage
่
นั้นอะไรอย่างงี้
ขึ้นมา
เออ
อืม
เราจะแบบว่าจัดที่นั่งแบบว่าวางเอาเก้าอี้มาวางวางสเปะสปะแล้วก็คุณเลือกเลยคุณอยากนั่งตรงไหน
อ๋อ
เฮ้ย
น่ะ
โอ้เลิศ
อ๋อนี่คือความพิเศษของมันเหรอ
น่ะ
อยากนั่งบันไดก็เชิญ
มันมีเรื่องพิเศษมากมายทุก
อยากยืนดูไม่มีปัญหานอนดูไหมเอากาแฟไหม
เชิญ เอาเลยเออ
เออ
ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
มี
ได้
แล้ว
สกอน
เออ
กันนะ
เออ
ได้
แล้วมันแล้วอารมณ์ที่
เออ
เออ
ได้จะต่างกันไหมระหว่างแบบที่นั่งแต่ละที่บางคนยืนดูบางคนนอนดูนั่งดู
นั่นไงเออนั่นไง
ต้องลอง
แต่ เออวะนี่
คนคนแต่ละคนที่ตัดสินใจในการไปดูแต่ละแบบเนี่ยมันมันต้องมีเขาเรียกอะไรนะมีมีอะไรอยู่ในตัวเองอยู่แล้วไงสมมติว่าวีจะไปนั่งดู
อืม ครับ
ก็เป็นคนบุคลิกหนึ่ง
อ่าฮะ
อืม
คนที่ไปนอนดูก็เป็นคนอีกบุคลิกหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ได้คำตอบมา
เออ
ครับ
จากละครเวทีเรื่องนี้มันก็จะได้คำตอบต่างกัน
แตกต่างกันไป เอ
อืม
อ
เพราะมันมาจากตัวเราที่เป็นคนละบุคลิก
เออนอกจาก
ต้องไปดูแล้วอ่ะ
ต้องไปดูเออ
แล้วนอกจากเรื่องที่นั่ง
โอ้โห
ดูตื่นเต้นนะ
อย่างนี้ล่ะ มีอะไรพิเศษอีกไหมแก้วกับมีไหม
อ๋อพิเศษเหรอ
อืม
พิเศษตรงที่
เดี๋ยวนะห้าใบแล้วรับรับรางวัลที่ไหนยังไงลืมเลยเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะเออ ห้าใบห้าใบกล้องใช่ไหมห้าใบ
ฮะ
รางวัลนะคะรางวัลห้าใบก็แสดงว่า
ครับ
มีสิบใบเนาะให้ทุกคนห้ารางวัล
อ่าคือรางวัลละสองที่นั่ง
อ๋อห้ารางวัลรางวัลละสองอ่า
อืม ค่ะ
อืม ครับผม
ตอบคำถาม
ครับผม
ว่า บางละเมิด
อืม
บางละเมิด
บางละเมิด
ละเมิด ละเมิดอะไร บ้าง ยากเนอะ
บางละเมิด
เอาใหม่
ละเมิดอะไรบ้าง
เอาใหม่ ยากให้ผู้กำกับให้ผู้กำกับ
ยากไป ยากไปไหม
อะไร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 
ตั้งดีกว่ายากยาก เอาอยากได้เอางี้ดีกว่า
เอาเอาสำหรับสำหรับสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าถ้างั้นง่ายๆเอาสำหรับคนที่ไม่เคยได้ดูเลยเห
เออ ฮะ
ง่ายๆ
รอ
ครับ
เลยก็ได้ง่ายเลยก็ได้
เอาเหรอเอางี้งั้นบางละเมิดเล่นที่ไหนคะ ง่ายไปปะ
เออ
แต่ประเด็นคือ
ได้
ง่ายไปปะ
เราบอกยังอ่ะ
ยัง
ยังไง งั้นฟังคำถามให้ดีค่ะไอ้ฟังคำตอบให้ดีดีกว่าว่าบางละเมิดเนี่ยห้ารางวัลที่เนี่ย
ฮะ ครับผม
อ่าฮะ
เราเล่นที่ทองหล่ออาร์ตสเปซเราเล่นที่ทองหล่ออาร์ตสเปซนะคะ
อ่า ทองหล่ออาร์ตสเปซ
ใช่
ครับผม
นะฮะอยู่ที่เอ่อ
แล้ว อยู่ที่
สุขุมวิทห้าสิบห้า
บางนาครับ
ใช่อยู่ที่บางนา
อยู่ที่บางฮะ
ไม่ถึงไม่ถึงยังไม่ถึง
ประมาณนั้น
ยังไม่ถึงนะ
อยู่ ยังไม่ถึงเออ
สุขุมวิทห้าสิบห้า
อ๋อนะครับทองหล่อ
สุขุมวิทห้าสิบห้า
S Art Space นะ
ทองหล่ออาร์ตสเปซ
ทองหล่ออาร์ตสเปซที่เดิมๆนะคะโทรเข้ามาเลยแล้วก็โทร
ครับ อืม ครับผม
จองเออขอโทษงานของบางละเมิดนี่ค่ะมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือนมกราคมจนถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้นะ
ครับ
อ๋อครับผมนะฮะ
คะ ใช่แล้วก็
ก็เดี๋ยวสามารถที่จะติดต่อเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะผู้ที่เอ่อโทรเข้ามาตอบคำถามห้าท่านแรกนะฮะรางวัลละสองที่นั่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบละครเวที
นี่
หรือคนที่อยากจะไปค้นหาสำหรับเรื่องของศาสตร์ของละครเวที
อืม
นะฮะว่าเป็นอย่างไรกับบางละเมิดนะฮะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอห้ารางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะฮะติดตามได้เลยนะครับแล้วก็โทรบอกด้วย
อืม ครับ โทรมาเลยบอกว่า ทองหล่ออาร์ตสเปซครับ
ครับผม
แล้วก็เรียบร้อยคุณได้ไปแล้ว
เออแล้วใช่แล้ว
แต่ว่าต้องเป็นคนที่อยากดูจริงๆนะ
นะฮะ
นะเราอยากจะให้คนที่แบบว่าได้มีประสบการณ์ได้ได้เจอประสบการณ์ดีๆแบบนี้เท่านั้นเนอะ
ชื่นชอบเนาะ อืมนะครับผม พี่ก๊อฟเองอยู่ในวงการละครเวทีมานานไหมฮะ
รวมยี่สิบปีแล้ว
เว้ย
อ๋ออ๋อยังยัง
โอ้ โห
บวกลบ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อายุแป๊บ เออ
เอ่อประมาณประมาณสิบ
ได้ไหม
สิบห้านะพี่สิบห้าสิบ
สิบสี่
สิบสี่ปี
สิบสี่
อื
นะฮะ
ปี
ม
อืมแต่ประเด็นคือพี่ก๊อฟอะไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้มาด้วย
ค่ะประมาณนั้น ไม่ค่ะไม่
แล้วทำไมถึงมาสนใจมาเริ่มต้นอะไรได้ยังไงครับ
เออนั่นเนี่ยฮะ
ชอบเป็นความชอบส่วนตัวค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะคนที่จะมาทำละครเวทีเนี่ย
ครับ
ในความความคิดส่วนตัวไม่จำเป็นต้องเรียนสายตรงคือถ้าคุณ
อืม
อืม
จะเรียนสายตรงก็ได้แต่เราไม่ตัดโอกาสคนที่เขาไม่ได้เรียนเนื่องจากว่ามันเป็น
อืม อืม
มันเป็น เอ่อสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับคน
ครับ
และการฝึกฝนเป็นส่วน
อืมอืม
อืมอืม
ใหญ่คนที่เรียนมาแล้วถ้าสมมติว่าเรียนมาแล้วเขาไม่ทำต่อคือ
ใช่
ครับ
เขาไม่คิดอยากจะไปต่อกับ
ครับ
อืม
ตรงเนี้ย ก็จบแต่ถ้าใครไม่ได้เรียนมาแต่ว่าเขาหมั่นฝึกฝนไปหาประสบการณ์ดูงานเยอะๆ
อืม
ไปขอเล่นไปอะไรเงี้ยคือใช้วิธีแบบว่าฝึกด้วยตัวเอง
อืม ครับ
เราคิดว่าอันนั้นจะไปได้ไกลกว่าแล้วก็ไม่มีข้อจำกัด
อืม
ครับ
อืม
ในเรื่องการเรียนค่ะอันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์การฝึกฝน
อืมความชอบส่วนตัวแล้วก็อืม
นั่นแหละฮะ บอกกับน้องๆช่วงนี้น้องๆหลายๆ
ใช่ใช่
เนอะ
คนกำลังเอนทรานซ์อะไรอย่างนี้ใครที่มีความฝันแบบนี้อย่างที่
เออกำลัง
อืม
พี่ก๊อฟบอกเลยว่าบางทีเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียน
ครับ อืม
นะเพราะเป็นเรื่องของการฝึกฝนเนี่ยสำคัญจริงๆเนาะ
อืมใช่แล้วนะฮะคุณหาตัวเองให้เจอก่อนเนาะนะฮะการแสดงไม่ใช่การออกมาโหวกเวกโวยวาย
ใช่
ครับ
นะการแสดงมันคือการเข้าใจนะฮะและถ่ายทอดให้ผู้รับสารให้เข้าใจได้อย่างที่เราต้องการด้วย
อืม อืม
แล้วทำไมเวลาคุณทำทีไรมันเหมือนคุณโวยเวกโวยเวกโวยวายตลอดเลย
ถูกไหมฮะ เหรอ
มันจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเต้นเอย เนี่ย
เสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนครับพี่ก๊อฟครับสำหรับละครเวที
ขอโทษ
สำหรับเราคือการได้เห็นปฏิกิริยาสดๆ กับผู้ชมในระหว่างที่เราแสดง
อือฮึ
ว้าว
ค่ะ
อืม
เห็นเลยน่าถ้าหนังก็ต้องรอกว่า
อ่า
ลอง
เขาจะเข้าไป
ใช่
feedback
ดูใช่ไหมแต่
ครับ
อืม
ว่าถ้าเป็นละครเวทีหรือการแสดงสดนะคะ
ครับ
เราเห็นเลย
เขารู้สึกยังไง
เขารู้สึกไงแล้วมวลบรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันมีผลต่อนักแสดงมาก
ว้าว
อ๋อ
ณขณะนั้น
อืมจริง
ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีถ้าเออเขาเรียกว่าอะไรแล้วเวลาเราสื่อสารการแสดงไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่นักแสดงคาดหวัง
อืม
อารมณ์ของนักแสดงที่รับจากผู้ชมตรงนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะ
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วเกิดขึ้นตลอดทุกรอบ
ฮะ
เพราะว่าคนดูเปลี่ยนทุกทุกรอบ
อืม
ครับ
เลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อปฏิเสธไม่ได้เลยว่า
อืม
เวลาที่ที่เราเห็นปฏิกิริยาที่มันแตกต่างออกไปเนี่ย
ครับ
ถ้าโดยส่วนตัวเรา เราจะชอบที่จะเล่นกับคนดูในณ
อ
อืม
โมเมนต์ตรงนั้น
ืม
ครับ
เราเราจะไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนแต่เราแบบว่าเราซ้อมมาแบบเนี้ยเราก็จะยังคงไปแบบนี้
อืม
อันนั้นจะอาจจะไม่ใช่สไตล์เราแต่ของเรา
อ๋อ ครับ
อืม
จะคือแบบถ้ามันมีสิ่งที่เปลี่ยน
อือฮึ
อะฮะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกเราก็พร้อมที่จะไปกับ
อืม
ทำอือฮึ
มัน
เรียกได้ว่าเต็มที่กับทุกอ่
ใช
อืม
ย่างที่อยู่ตรงหน้า
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
มากกว่าสิ่งที่ซ้อมมา
ละครเวทีคือ เราสามารถที่จะรู้สึกได้ทั้งสองฝ่ายผู้ชมรับจากเราเรารับจากผู้ชมได้เช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมนะฮะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อยากจะให้ไปติดตามกันดูนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอกจากเอ่อเรื่องอื่นๆแล้วฝากเรื่องบางละเมิดด้วยนะฮะดูซิว่าชีวิตคุณถูกละเมิดอะไรบ้าง
ครับ ครับ อืม ครับ
หรือว่าชีวิตคุณที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คุณไปละเมิดอะไรใครเขาบ้าง
โอ้น่าจะเป็น
เอออันเนี้ย
นั่นแหละ
คำถามเอาบัตรเนาะน่าจะเป็นคำถามเอาบัตรมากเลยอันเนี้ยเออดีดี
ใช่ใช่ เอาเราเอาขอโทษ ขอโทษทุกคน ขอโทษทุกคน
อันนี้แหละอันนี้
อันนี้นะขอโทษทุกคน
เพราะเหรอ อ่ะถามใหม่
ทำใหม่
ไม่เป็น ไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันแล้วละ
ได้แล้วนะฮะทองหล่ออาร์ตสเปซ
ขอโทษทุกคนขอโทษทุกคน
เรียบร้อย
เอาเหรออาสเปซอะหรือเล่าเล่าสักนิดนึงก็ได้ว่าคุณโทรมาแล้วคุณก็ลองเล่าสักนิดนึงว่าคุณไปละเมิดใครเขาบ้าง
ครับผม อ่ะ ใช่ อืม
อ๋ออย่างนั้นเลย
นะฮะหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณถูกละเมิดเรื่องอะไรบ้างนะฮะ
อ่า
เอาละฮะ
ลองไปดูซิว่าเรื่องที่คุณกำลังคิดอยู่นั้นเนี่ย
ครับผม อืม
บางละเมิดมีหรือเปล่าเออ
เออ ครับผม
แล้วสิ่งที่คุณกำลังคิดว่าฉันถูกฉันไม่ถูกละเมิดเลยแต่มันอาจจะถูกละเมิดก็ได้เฮ้ยไปหาคำตอบกันนะครับนะฮะที่ไหนอย่างไรให้อีกสักครั้งหนึ่ง
อืม เออครับผมใช่แล้วครับ ฝากหน่อย
เออ ที่ทองหล่อ Art Space นะคะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ค่ะเอ่อตอนนี้จะมีช่วงราคาโปรโมชั่นด้วยราคาโปรโมชั่นนะคะสมมติว่าจองโทรศัพท์จองเข้ามาที่เบอร์
อืม
ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สี่ ห้า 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 ค่ะโทรเข้ามาแล้วก็จองที่เนี่ยแล้วก็โอนเงินไปก่อนนี่จะอยู่ในราคาจากบัตรราคา ห้าร้อย บาทเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และนักศึกษาค่ะเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท โทรเข้ามาเลยค่ะ
นี่นะครับ
ใช่แล้วนะครับฝากด้วยน้องๆนักศึกษานะฮะศาสตร์ของละครเวทีตอนนี้แหมหลายคนก็ทุกมหาวิทยาลัยนะ
อืม ครับ ครับผม
นะฮะก็ทำกันมากมายซะเหลือเกินลองไปดูอีกหนึ่งศาสตร์ละครเวทีตรงนี้ด้วยนะฮะกับการแบบโซโล่
ใช่ อืม ครับผม
นะฮะของพี่กอฟด้วยนะฮะที่สั่งสมประสบการณ์มาจะเป็นอย่างไรอยากให้มาศึกษากันนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะฮะที่เกี่ยวกับรายการเราขอบคุณด้วย
ใช่ ครับ ขอบคุณนะครับครับพี่แก้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละครับผมนะฮะแต่ว่าวีนะอยากจะขอย้ำเรื่องกิจกรรมกับเกมสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราแจกบัตรนะฮะสำหรับละครเวทีเรื่องบางละเมิดห้ารางวัล
ได้ครับ อืม ครับ อืม
รางวัลละสองใบ
โอ้โห
โทรมาตอบคำถามเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หก เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สองว่าละครเวทีเรื่องบางละเมิดเนี่ยเล่นที่ไหนื
ครับ อืม อ ม
ทองหล่ออาร์ตสเปซไง
ใช่แล้วครับ
สุขุมวิทห้าสิบห้าไง
อืม
โทรมาเลยนะฮะ
นะฮะ
ห้าผู้โชคดีเท่านั้นวันละคนละสองใบกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับ เป็นอิงศาสตร์ของละครเวทีนะฮะ แต่ว่าอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเล่นคนเดียวนะฮะ
อืม ใช่
แล้วก็สื่อสารถ่ายทอดคนเดียว ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเลยนะ
นี่สองชั่วโมงเลยนะน่ะ
เหนื่อยนะนั่นน่ะเออรวมไปถึงเป็นการโชว์ที่แบบว่าเดินทั่วนะ
เหนื่อยนะใช่แล้วนะฮะจะเป็นอย่างไร ถูกต้อง
ทั่วถึงทุกที่นะแล้วก็จะดูตรงไหนก็ได้ไงพี่เขาบอก
ใช่เออนั่งดูนอนดูแล้วก็แล้วแต่
จะไป นอนดูปูเสื่อเอาปิ่นโตมาวางปิกนิกไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม นี่แหละนะครับ ใช่แล้วนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น บางละเมิด เป็นเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงสังคมในเวลานี้
อ่าฮะ
เสียดสีอย่างไร เป็นเรื่องราวอย่างไร ต้องไปติดตามชมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ อ่า
เอาล่ะเรียบร้อยกันไปนะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการ APOP ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้สวัสดีกรขอบคุณ Denim and Supply Ralph Lauren ด้วยครับ
ใช่แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมง <laughs> จนถึงบ่ายโมงนะครับทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับวันนี้ผมก็ปี้ณัฐกรนวีโรวีโรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ